สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนายนะคะ คุณคือรักครั้งสุดท้ายของเขาใช่หรือไม่ เขาจะหยุดความรักครั้งนี้เอาไว้ที่คุณหรือไม่นะคะ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ได้ไพ่เด็กไม้นะคะ การเริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นได้อย่างสวยงาม ความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเคยคุยมานะคะ เขาอาจจะมีคนคุยมาค่อนข้างเยอะนะคะ ผ่านการคบหากับผู้คนมากมายมา แต่ความสัมพันธ์ในอดีตของเขา เขายังรู้สึกว่ายังไม่ใช่เลยสักคนเดียวเนาะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ถ้าเขาจะเปิดใจให้กับใคร ถ้าเขาจะรักใคร ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา เขาคุยได้นะคะ เขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลยแหละ แต่ในใจเขาไม่ใช่ว่าใครก็ได้ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆ เห็นเขาเป็นคนที่พูดคุยเก่งนะคะ เป็นคนที่คุยสนุก เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี แต่ในใจเขาเขาไม่ได้เปิดใจที่จะรักใคร หรือไม่ได้เปิดใจที่จะคบหาใครเป็นแฟนได้ง่ายๆนะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย เขาเป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูด เป็นคนที่ใครได้คุยด้วยทุกคนก็มักจะหลงเสน่ห์เขา นะคะ เขาเป็นคนที่วาจาดี เขาอาจจะไม่ใช่คนหล่อ เขาอาจจะไม่ใช่คนสวย นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของคำพูดแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดมากๆเลย เขามีคำพูดที่ดี ทำให้ใครๆก็ตกหลุมรักเขานะคะ ใครๆก็ชอบเขาจากคำพูดของเขา แล้วเขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายด้วย ได้ไพ่ The Devil นะคะ มีคนตกหลุมรักเขามากมาย มีคนมาหลงเสน่ห์เขามากมาย ความสัมพันธ์ในอดีตของเขาที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคาสโนวา คาสโนวีก็ได้นะคะ คุยไปเรื่อย สร้างสัมพันธ์ไปเรื่อย แต่ไม่ได้ให้ความจริงจัง ไม่ได้ให้ความจริงใจอะไรกับใคร เหมือนยังไม่ได้เจอคนที่ใช่สำหรับเขาสักทีเดียวนะคะ คือพูดง่ายๆว่ายังไม่ได้เจอคนที่ใช่เลยมากกว่าในอดีตของเขานะคะคุยกับคนมามากมายคบหากับผู้คนมามากมายแต่สุดท้ายแล้วแต่ละคนเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่เลย แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ด้วยนะคะ ได้ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่ The Emperor บางคนอาจจะคบหาอยู่กับคนไกลนะคนไกลคนต่างถิ่นคนต่างแดนคนต่างชาติ ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เด็กถ้วยนะคะ บางคนคุณอาจจะคบกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งในเรื่องของผู้บริหารหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเล็กๆของเขานะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในช่วงเริ่มแรกในช่วงเริ่มต้นของการพูดคุยคุณเองคุณก็ไม่ได้เปิดใจให้กับเขานะ เพราะคุณก็รู้แหละว่าเขาเป็นคนที่มีคนคุยค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วในเรื่องของระยะทางที่ห่างกันในเรื่องระยะทางที่ไกลกันด้วย ก็อาจจะทำให้คุณยังไม่ได้เปิดใจให้กับเขาง่ายๆด้วยเช่นกัน นะคะแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคือเขาคุยมาเราก็คุยไป นะคะแล้วก็มีความสุขในการที่ได้คุยกันนะเขาจะมีคำหวานมาหยอดคุณอยู่เรื่อยๆเขาจะมีคำพูดที่ดีมาคุยแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคเรามีความสุขเรามีความสบายใจในการที่จะพูดคุยกับเขานะคะแต่ในใจก็รู้นะคะว่าเขามีคนคุยเยอะเขามีตัวเลือกเยอะนะ ได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ ได้ไพ่ควีนดาบ ได้ไพ่ควีนไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ควีนเหรียญนะคะแน่นอนนะคะในความสัมพันธ์ของเขาในเวลานี้ในขณะที่เขาคุยกับคุณใช่ค่ะเขาก็มีคุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆด้วย นะคะ ในความสัมพันธ์ที่เขาคุยด้วยนะคะในตอนนี้ที่คุยหลักๆหรือคุยได้มากที่สุดน่าจะมีอยู่ประมาณสามคน นะคะเหมือนว่าในตอนนี้เขากำลังมองหาความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะชัดเจนนะ ที่เขาอยากที่จะมองไปถึงในเรื่องของการสร้างอนาคตกับใครบางคน เขากำลังดูอยู่เขากำลังตัดสินใจอยู่ ว่าคนไหนคือคนที่ใช่มากที่สุดสำหรับเขา นะคะตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการคิดการตัดสินใจ นะคะในเรื่องของการเลือกใครคนหนึ่งที่จะอยู่ในอนาคตกับเขาเหมือนกับว่าเขามาถึงวัยหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาน่าที่จะต้องมีครอบครัวแล้วล่ะ นะคะแล้วเองเขาเองเขาก็เริ่มเหนื่อยกับการที่จะคุยกับคนเยอะแยะมากมายแต่มันไม่ใช่สักทีเขาอยากที่จะหยุดละอยากที่จะหยุดตัวเองละ นะคะอยากที่จะให้ความชัดเจนกับใครบางคนละซึ่งในเวลานี้เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร คนหนึ่งนะคะที่มีบุคลิกที่ดูนิ่งดูสุขุม ดูเยือกเย็น นะคะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่คล่องเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก นะคะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดีมากๆเขากำลังดูอยู่ว่าคนไหนคือคนที่ใช่มากที่สุดสำหรับเขา ไพ่คิงถ้วย ไพ่ The Hierophant ไพ่เจ็ดไม้ แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันทางออนไลน์หรือจะเจอกันทางเว็บเดทก็ได้นะ ตัวคุณเองในความสัมพันธ์นะคะตัวคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกด้วยเหมือนกัน คุณก็ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆด้วยเหมือนกัน ตัวคุณเองคุณก็มีกำแพง นะคะในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าถามว่าคุณเปิดใจให้กับเขาหมดใจอย่างคุณก็ยังไม่ได้ให้ใจเขาทั้งหมด คุณก็ดูดูเขาอยู่ด้วยเช่นกันเพราะอย่างที่บอกคุณก็รู้แหละว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเขาน่าจะมีคนคุยเยอะมีตัวเลือกเยอะจึงทำให้คุณยังมีการยับยั้งความรู้สึกตัวเองอยู่ ยังไม่ได้ให้ใจเขาไปทั้งหมด นะคะเขาดูเขาเรียกว่าเขาศึกษาดูคุณอยู่คุณก็ศึกษาดูเขาอยู่นะ นะคะเรียกว่าคุณกับเขาน่ะอยู่ในอยู่ในวัยที่ เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเราทั้งคู่เพราะฉะนั้นความรักระหว่างคุณและเขาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันจึงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่ในพื้นฐานในเรื่องของความลุ่มหลง นะคะมีเหตุผลในการที่จะรักมีเหตุผลในการที่จะมีใครสักคน นะคะ คุณเองคุณก็คิดนะคะว่าถ้าคุณจะมีใครสักคนเนี่ยความสัมพันธ์นั้นก็จะต้องมีความชัดเจนนะคะจะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ด้วย ได้ไพ่ The Strength นะคะ ได้ไพ่ Death ได้ไพ่ High Priestess แล้วก็ได้ไพ่หกไม้ คนคนนี้ในเรื่องความรักกว่าจะตัดสินใจได้ ใช้เวลาค่อนข้างนาน นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างเขา กับคนที่เขาคิดจะตกล่องป่องจิ้มด้วยหรือคิดจะจริงจังด้วยเนี่ย มันอาจจะต้องผ่านกระบวนการใช้เวลาในการเรียนรู้ ต้องผ่านบททดสอบมาค่อนข้างเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะมีใครบางคนที่อาจจะต้องผิดหวังในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อาจจะมีใครคนหนึ่งนะคะที่ได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้ เนาะเพราะฉะนั้นในใจเขาตอนนี้เขามีตัวเลือกอยู่ เขามีการชั่งใจอยู่ คนหนึ่งก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขาได้ พูดคุยกันแล้วนะคะมันมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากๆส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คิดมาก นะคะน้อยใจง่ายนะอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน นะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งเขาเรียกเป็นจุดอ่อน นะคะที่เขาอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนว่าจะเอายังไงดี นะคะแต่เหมือนกับว่าในใจของเขามีการมีการฟันธงไว้ในในใจแล้ว นะคะมีตัวเลือกที่ค่อนข้างมั่นใจเอาไว้ในใจแล้วหนึ่งคน ส่วนกับอีกคนหนึ่งคนก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆ นะคะครั้นจะตัดใจไปเลยหรือครั้นจะตัดตัดสัมพันธ์ไปเลยเขาก็ยังทำไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นการพูดคุยของเขาในตอนนี้เขาก็เลยมีการพูดคุย อยู่สองคน นะคนหนึ่งเขาเขามั่นใจแล้วว่าคนนี้นะคะคนที่เก่งคนที่แกร่ง นะคะคนที่มีเหตุผลคนที่เข้มแข็ง ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเป็นคนที่น้อยใจง่ายเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเป็นคนที่บางครั้งเอาแน่เอานอนด้วยไม่ค่อยได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามัน toxic นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ได้ไพ่ The Sun ค่ะ ได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่สิบไม้ค่ะ เรามาลุ้นกันใบสุดท้ายนะคะ ได้ไพ่เด็กเหรียญค่ะยินดีด้วยนะคะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้เขาจะเลือกคุณ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณ เขามองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา นะคะ ในวันที่เขามั่นใจแล้วว่าเป็นคุณ เขาจะเหลือคุณแค่เพียงคนเดียวในความสัมพันธ์ นะคะเขาจะหยุดความสัมพันธ์กับทุกๆคน ที่เขารู้สึกว่าไม่ใช่นะคะจะเหลือคุณไว้แค่เพียงคนเดียว และคุณนี่แหละจะเป็นหนึ่งเดียวที่เขาจะเข้ามามอบความชัดเจนให้กับคุณที่เขาจะเข้ามาทำให้คุณได้มั่นใจในตัวเขา นะคะและความสัมพันธ์คุณกับเขาจะดำเนินต่อไปด้วยความสุขและเขาจะทำให้คุณได้มั่นใจ นะคะว่าคุณกับเขาจะมีวันข้างหน้าร่วมกันจะมีอนาคตร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดนะคะไพ่ The Sun ไพ่ The Empress เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะเขาอยากที่จะมีลูกกับคุณ เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณ นะคะ และคุณจะเป็นรักสุดท้ายของเขาด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ